โอเคนะ คลิปนี้จะมาเป็น ด้านของที่ผมจะมาบอกข้อมูลว่าตอนนี้Soul Warได้ทำการเปิดตัวแล้วกลับมาเปิดแล้ว พร้อมกับถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นชิคายของเบียคุยะหรือเปล่า กับไอโหมดของซินเนอร์ แน่นอนมีโค้ดมาด้วยแจกตันแต่แจกตันบ้าแจกตัง โอเคและไอข้อมูลที่ผม มันในบอกมาในSAITAMANIAเนี่ย มันชื่อนี้เปล่า โอเคช่างเอ๋ยช่างเอ๋ยเรื่องนั้นอ่ะ เอ่อไอดีเจนอ่ะ อันนั้นผมลืมไปว่ามันยังมีอันอื่นอยู่ช่างเถอะก็ถือว่าเป็นของในร้านค้าใน class shop ก็แล้วกัน เออวันนี้ผมน่าจะเอาไวแฟงมารีวิวด้วย แต่ช่างเถอะมิสติกไม่ใช่ตอนนี้แน่นอน เพราะมันยอดได้วิวน้อย โอเค มันได้วิวน้อย ไม่เหมือน เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปของ Soul Warนะฮะ แต่ Soul Warช่วงนี้ก็มี bug นิดนึง เพราะเพิ่งเปิดใหม่ไง กว่าจะเปิดนานจัดเลย แล้วก็วิธีแบบได้ strength แบบเยอะๆเลย นะนะเกมนี้โอเคมา มารีวิวไวแฟงกันก่อนเลยดีกว่ามั้ง โอเคมา ไวแฟงผมก็กระโดด control ก็ยังคง เป็นการกระโดดไกลเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวไปลองกับไอ้ตัวพวกนั้นดู มาท่า Q ท่า Q เป็นการปล่อยหมัดไป ท่า E ท่า E คืออะไร อ๋อ มันคือ dodge หรือเปล่าเนี่ย dodge เนี่ย โอเค ท่า ถือว่าเป็นการปล่อยหมัดเหมือนของกาโร่เลย แต่อันนี้ต้องไปสู้กับซิลเวอร์แฟงถึงจะ drop มา เดี๋ยวนะผมขอมาเช็คก่อนว่ามันต้องมันสามารถสุ่มได้ไหมไอ้ซิลเวอร์แฟง แต่ที่รู้คือ regen ก็มีโอกาสน้อยมาก ที่จะออกเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ มีเปอร์เซ็นต์ออกที่อยู่ใน spin อยู่แต่ผมไปได้ตอนที่ไปสู้กับซิลเวอร์แฟงมา ทำถามว่าทำไมผมเวลแค่ ร้อยล้านหลักร้อยล้านเนี่ย จะไปสู้กับซิลเวอร์แฟงที่ quest มันสิบ billion ได้ไง แน่นอนนะ ผมไปฟาร์มกับไซตามะในทัวร์นาเมนต์มา มันถือว่าได้เยอะมากเลยนะ ผมแนะนำไม่ใช้แบบตัวที่แบบต่อยรัวๆดูดเลือดเก่งๆกว่านี้ และนี้ relic ของไอ ผมจำพี่ชายของไอ ซิลเวอร์แฟงไม่ได้ละ ชื่ออะไร มาท่า F ปึ๊บ ฮะ อ๋อ มันคือการเอากรงเล็บไปข่วน มาท่า C เปิดโหมดก็เป็นโหมดแบบนี้นะฮะ ใช้ได้ไม่ได้แย่แต่มันเป็นน้ำแบบเนี้ย อ๋อลืม ไอ้ซิลเวอร์แฟงมันเกี่ยวกับน้ำเราจะไม่ได้แล้ว เพราะมันจะชื่อสไตล์ที่ซิลเวอร์ แฟงใช้ไม่ได้ แต่ซิลเวอร์แฟงก็เท่แหละ มากลับมาใช้ไอ้ Universe Lord เหมือนเดิม Silver Fang ใช้ได้ไม่ได้แย่มาก สำหรับผมนะ ถามว่าไอ้ฟาร์ม SAITAMA เนี่ย ตรงไหนประมาณตรงนี้เนี่ยทัวร์นาเมนต์เนี่ย และ ผมแนะนำเลเวลประมาณสักหลักสิบล้านขึ้นไป เพื่อที่ไม่โดนใน SAITAMA เนี่ยลุมต่อยถ้าเกิดคุณแบบไม่มีพวกแบบ mystic อะนะหรือ legend อะนะที่ แบบถ้าเกิดคุณไม่มีคุณ อย่าไปสู้ SAITAMA เลย หรือว่าคุณจะไปสู้ได้แล้วแต่นะ ว่ามันจะว่าคุณจะสู้ได้หรือเปล่านะ class changer อ๋อ อะไรอะ แค่เนี้ย คือผมแค่เปิดดูตรงกระเป๋าตรงนี้มันก็ได้ไม่ใช่เหรอ เพื่อเกม ช่างเถอะ โอเค และ อืม สิ่งที่ผมจะบอกเป็นอันสุดท้ายในคลิปนี้ก็นั่นแหละ คลิปนี้สั้นเหมือนเดิม เพราะมันไม่มีอะไรจะลงจริงๆอ่ะ เออแต่Soulwar คลิปหน้ามีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า วิธีฟาร์มผมเนี่ยก็คือฟาร์มไอ้ทัวร์นาเมนต์เนี่ย ประมาณสองสามครั้งอ่ะ เพื่อแบบ damage แรงๆเนี่ย strength เนี่ยให้ได้ประมาณ S T X S X เลยอ่ะ อืม และส่วนของการรับ quest ตรง Silver Fang เนี่ยเผื่อหลายคนแบบงงหมดนะเออแต่ก็ไม่น่าจะงงหรอกถ้าเกิดคือ เลเวลเนี่ยคุณถึง แล้ว เพราะมันจะนำพาไป มันจะพาไปเอง แต่ช่างเอออันนี้บอกกับคนที่อยากจะแบบสู้ข้ามเวล ไอ้ quest ที่ต่ำที่สุดของของตรงลูกศิษย์ Silver Fang เนี่ยก็คือสาม billion นะฮะ ก็คือตรงนี้เลย เนี่ยตรงเนี้ยประมาณปลายๆนะ ต้อง สู้กับไอ้ตัวพวก Dead Wine จุดต่อไปจุดที่สอง quest ห้า billion ถ้าคุณอยาก warp ขึ้นมาข้างบนเนี่ย คุณก็แค่กด คือคุณเดินเข้าไปตรงเนี้ยมันก็ขึ้นไปแล้วอะนี่ไง ของไวเอ่อ ก็คือนักเรียนของไวแฟงนั่นแหละ ลูกศิษย์ของไวแฟง ต้องใช้ห้า billion นี่ไง ลูกศิษย์ของไวแฟงก็จะเป็นพวกนี้ ห้า billion อันต่อมาก็เป็นจุดที่สามก็คือ เอ่อ พี่สู้กับพี่ของ Silver Fang Dead Wine ต้องใช้ เจ็ดจุดห้า billion ต่อมาก็คือสู้กับไวแฟง สิบ billion เฮ้ย อุกกาบาตมา งั้นนำถ้าเกิดคุณเวลประมาณแบบ หมื่นหรือแสนแบบนี้หมื่นพันแสน พันหมื่นหรือแสนเนี่ยประมาณนั้นอะ คุณไปตีกับบูลอสได้ถ้าเกิดบูลอสมา เพราะมันจะเพิ่ม stat trillion เลย ถ้าเกิดเพิ่มแบบ strength trillion กว่าๆให้ ประมาณหนึ่ง trillion มั้งหรือสอง trillion ก็จำไม่ได้แล้ว ไม่ตีนาน ส่วนไอ้ mythic ที่ผมไม่สามารถเอามารีวิวได้ก็คือฟีนิกซ์นั่นเอง ฟีนิกซ์อีโวเพราะคือแบบ มันต้องสุ่มเอาอะถ้าผมไม่สุ่มผมเอาไม่ได้และไอ้ พี ซี พี เอส วาย อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ นะครับดูดิ มันอ่านว่ายังไงอะ พี ซี อันนั้นเดี๋ยวผมให้ดูว่าคุณถ้าคุณผู้ชมอ่านออกก็บอกใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับ อ่านะนี่ไง Class Shop เนี่ย พี ซี พี เอส วาย คืออะไรเนี่ยย่อมาจากอะไรเนี่ย โอเค และ ผมไม่รู้นะวันนี้จะ companion จะได้จากบูลอสหรือเปล่าเพราะคือผมจำได้ว่าว่าผมไม่ได้ไปสุ่มอะไรเลยแต่น่าจะได้จากบูลอสแหละเพราะผมไปตีบูลอส และอยู่ดีมันก็ได้ไอ้เจ้า companion ตัวนี้มาบ้างนะเนี่ยบาริล ตัวนี้มา ก็สี่ดาวไม่ต่างจากตัวนี้เท่าไหร่ แต่แน่นอนผมก็ยังใช้โกตะเหมือนเดิม โอเคสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับบาย เฮ้ย